ได้เรื่องอันการคุยกับอ่าหนุ่มๆเนาะ
หรือว่าคนที่เพิ่นบอกมามื้อนั้นเนาะเป็นจั่งใดติดต่อกันได้แล้วบ่
คนใด
คนที่เจ้าว่าติดต่อเพิ่นบ่ได้หั้นนะ
แบบว่าบอกกันตะกี้ค่ะ
อืม
บ่ได้แล้ว เขามีเมียแล้วติเบาะ
บ่ได้แล้วบ่ บ่
เออ
เออ
เขาก็สิมีเมียแล้ววะ เขาก็บ่ได้ บ่ได้ติดต่อมาเลย
สบายด
อ้อ
โดย สีบายดี
โอ้ยเป็นอะไรมื้อนี้มาแต่นาบ่
มาแต่นา
คือไปไปทุกมื้อเลยบ่นาหรือว่าจังได
บางมื้อก็ไป บางมื้อก็บ่ได้ไป
เฮ็ดหยังอยู่นานะแบบว่าคือออกไปนาเฮ็ดมีเวียกมีงานหยังอยู่นา
ออก ออกไปซื้อของกินให้หลานกับแม่ใหญ่กับป้า
ซื้อของกินออกไปฝากเพิ่นื
อ ม
อ๋อ
โดย
เออคือเพิ่นนั่นน่ะคือแม่ใหญ่นอนหนาบ่
คิดว่าปลูกอ่าปลูกแบบว่าแตงบอกแตงโม
ยังบ่ได้ปลูก
เออ
อืม
เพราะว่ามันบ่มีคนแบบมันบ่มีผู้ชายช่วย
โดย เออ
อืม
เออเออโดยเออสบายดี
เจอกันแล้วกับสุดหล่อเฮาทุกคน
<laughs> สวัสดีน้องหล่ะ
มารอบนี้ว่าคือมีเด็กน้อยมานำว่ะ
<laughs> โดยเออ
เป็นได้เรื่องอันการคุยกับอ่าหนุ่มๆเนาะ
หรือว่าคนที่เพิ่นบอกมามื้อนั้นเนาะเป็นจั่งใดติดต่อกันได้แล้วบ่
คนใด
คนที่เจ้าว่าติดต่อเพิ่นบ่ได้หั้นนะ
แบบว่าบอกกันตะกี้ค่ะ
อืม
บ่ได้แล้ว เขามีเมียแล้วติเบาะ
บ่ได้แล้วบ่ บ่
เออแม่นบ่เออเขาเจ้ามีเมียบ่เดี๋ยวแนวใด
เออ
เขาก็สิมีเมียแล้ววะ เขาก็บ่ได้ บ่ได้ติดต่อมาเลย
อืม
อืมโดย
ถ้าว่าเขาโสดเนาะเขาก็ต้องแบบว่าเออติดต่อมาอะไรเลยเนาะ
โดย
คือแบบว่าบ่ได้เป็นแฟนกับเป็นอ้ายฮักน้องฮักกันอย่างดีเนาะแต่ว่าอันนี้
โดย
โดย
หาคือตั้งแต่มื้อนั้นเนาะบ่ได้แบบว่าทักมาเลยเออคือว่าเพิ่นปลดบล็อกแล้วแม่นติ
บ่ไดะ
ยังบล็อกคือเก่าบ่
บ่ได้ปลด ยังบล็อกคือเก่า
แสดงว่าเขาบอกมึงเนาะ
เออ
แต่ทางน้องอ้อนี่ก็คือตัดขาดเลยได้บ่บัดนี้
อืมอืม
ได้แล้ว
แล้วมีคนคุยใหม่หรือยัง
ยังบ่มี
ยังบ่มีบ่
อืม <laughs> คือแบบผู้จบผู้งามอยู่เนาะ
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยเห็นเพิ่นอ่าออกช่องเนาะเป็นเป็นแนวไหนคือว่าบ่ค่อยเห็นช่วง
ก็บ่รู้คือกันแบบบ่มีไผมา
โอ
อ้ืม
บ่มีไผมาถ่ายเอง
คิดว่าทางอาสาวอ้อบ่ว่างเนาะ
โดยบางทีก็คิดว่าทางเจ้านะปิดใจไปแล้ว
แม่น <laughs> เพราะว่ามื้อนั้นหั้นแหละเนาะที่ว่าเราถามเพิ่นก็แบบว่าค่อนข้างว่าจริงจังกับคนที่อ่าบอกเพิ่นในมื้อนั้น
โดย โดย
คิดว่า
ทางทีมงานเราก็คิดว่าเพิ่นสมหวังแล้ว
ปลดบล็อกกันแล้วแล้วก็สมหวังในความรักคนนั้นเนาะกับคนนั้นว่าซั่นซะ
แม่น
โดย
แต่ความจริงมามื้อนี้ก็คืออ่ะบ่ได้ติดต่อกันแล้วแม่นบ่
โดย
บ่ได้ติดต่อแล้ว
อืม
ทางน้องอ้อก็ทำใจได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
โดยอ้อ
ร้านหน่อยก็จะเข้ากล้องน้ำเนาะ
สบายดี
อย่าดื้อลีโอ อย่าดื้อ
ชื่อได้ก็
นานบ่นี่เออ
โอ้โอ้เนาะ
โอ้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 อ้าว
ไปไว้ไปหาแม่ไว้อ้าย
เพิ่นมีอาวุธอยู่ในมือเพิ่นทุกคน
ร้านหน่อยก็จะเข้ากล้องน้ำเนาะ
สรุปแล้วก็ปัจจุบันก็ยังโสดแล้วก็เปิดใจไว้คือเก่าเนาะ
โดย
มีแต่ว่าเปิดรับคนใหม่เข้ามาอืมแต่ว่าช่วงช่วงอ่ะช่วงนี้เนาะที่ว่าบ่เห็นเขามาถ่ายก็คือเพิ่นบ่ฮู้ว่าเจ้าน่ะยังเปิดใจอยู่
โดย
แม่นบ่เพราะว่ามื้อนั้นหาเจ้าได้ทำการแบบว่าแจ้งไปหั้นนะว่าเออค่อนข้างว่าสิจริงจังกับผู้ชายคนนี้
โดยเอาหนึ่งสองสาม
หาดิ
สมุนเปียงมั้งบ่ผิด
โดยอืมคือทางเฮาก็บ่ได้มาหาทางสาวอ้อนี่ก็โลนแล้วเนาะ
โดย
อ่าเอฟ
โดย
ซี ก็คิดฮอดคิดถึงทุกคนเลยแต่ที่บ่ได้มานี่ก็คิดว่าทางอ่าน้องอ้อปิดใจว่าซั่นจ้ะก็คือยังอยู่เนาะ
ก็คืออ่าทางติดต่อก็ยังเป็นน่ะอันเก่าบ่ทางเฟซทาง
ตกแล้วบัด
LINE นี่ยังบ่ได้เปลี่ยนหยังแม่นบ่
ยังบ่ได้เปลี่ยน ยังคือเก่า
อืมโดยโดย
ทางทีมงานก็ยังสามารถแจกได้คือเก่าเนาะ
โดย
โดย
อืม
ก็คืออ่าบ่ได้อ่าออกช่องนี่โดนเนาะเป็นเวลาโดนก็อ่ามี เอฟ ซี เพิ่นก็คิดฮอดคิดถึงว่าซั่นจ้ะทุกคนเลยมื้อนี้ก็มาอ่ามีโอกาสเนาะได้มาหาทางน้องอ้อเพิ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วเรื่องอ่าหนุ่มๆเฮาบุคลิกหนุ่มๆอีหยังก็คือยังคือเก่าบ่ที่อ่าเว้าไป
แบบนี้ใช้ใจคอเพิ่นยังอ่านอยากได้คนคือเก่าบ่ยังบ่บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงบ่
โดย
โดย
อืม
แล้วเรื่องอายุเด้เนาะพอโดนแล้วเนาะบ่สิดัด
โดย
อายุเท่าใดก็ที่น้องอ้ออยากได้
ก็ยังบ่รู้คือกันแหล้วบัดนี้
โอ้
ตอน
<laughs>
โดนแล้วไม่ได้สัมผัสเนาะ
นั้นก็หลาบเลยเดะเนาะ
หลาบแล้วบ่
หลับแล้ว
เออเออเออ
อยากลดลงมาบ่หรือว่าอยากเพิ่มขึ้นอีกอายุเพิ่นนี่
โดย
เอาจักอ่ะสามสิบหรือว่า
อยากหลุดลงมาเดะเนาะบัดนี้
ลาบแล้วเนาะเพิ่นมีเจ้าของแล้ว
<laughs> โดยอยากดุดลงมาประมาณจักปีแล้วบัดนี้
อยู่ในหลักสามหลักสี่ได้บ่
ประมาณนั้นแหละ
คนนั้นเพิ่นหลักไหนหลักห้าบ่พุ่นน่ะอายุเพิ่นผู้นั้นน่ะ
โดย
อืม
อืมอืมอืมเอาอ่าประมาณสามสิบหาสี่สิบเนาะสี่สิบห้าก็ได้เพิ่นว่า
หลับแล้วเนาะ
โดย
ถ้าว่าเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่ก็ทางน้องอ้อมีหยังอยากแบบว่าอยากเว้านำบ่
ฝากถึงผู้ใดเนาะถึงที่เพิ่นบล็อกนั่นบ่หรือว่าแนวใด
แม่นเป็นแนวใดแบบว่าเพิ่นคือบ่กลับมาคุยกับเราอะนะ
อืม บ่บอกเหตุผลเลยเนาะที่ไปว่าซั่นซะ
แม่น
อา
คือซุมื้อนี้ก็ยังแบบว่าของคาใจอยู่บ่หรือว่าเซาแล้ว
เซาแล้ว
เศร้าแล้ว
อื
คือตัด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยบ่ตอนนี้
โดย
โดย
อืม
ทางสาวอ่าน้องอ้อก็คือสิทำใจได้แล้วเนาะเราก็บ่จมปักกับอดีตว่าซั่นจ้ะก็เปิดใจให้คนใหม่เขามาโอ้มาลมเนาะให้โอกาสหนุ่มๆเฮา
และคนเราการจะมีคู่ชีวิตมันก็ต้องมีประสบการณ์อ่ะทั้งดีและบ่ดีหั้นแหละ
โดย
อ่าสมมุติว่าคนนี้บ่แม่นสำหรับเราเราก็ปล่อยวางไปก็หาคนใหม่ต่อประมาณนี้เนาะก็บ่ให้จมปักรักกับผู้ที่ว่าเฮ็ดให้เราเจ็บหรือว่าเสียใจก็คืออ่ะแต่ละมื้อนี่ได้ออกไปเที่ยวทางใดบ่นอกจากนา
โดย
มีแต่ไปนาแล้วก็มาเรือนบ่ได้ไปไส
มีแต่ไปนาแล้วมาเรือนบ่
มื้อวานนี้ไป ไปเที่ยวบุญ
อ
เที่ยวบุญหยังเนาะ
บุญธาตุอิงฮังมื้อสุดท้าย
ืม
เป็นจั่งใดม่วนบ่
โดย
ม่วนอยู่
ผู้ใดพาไป
ไปกับหมู่
ไปกับหมู่บ่
อาโดย
อ่าก็ยันว่าอ่าไปกับหนุ่มๆแม่นบ่อื
<laughs>
ม
โดย
ได้หยังแหน่ไปเที่ยวบุญ
ได้ไข่ลูกกับบั้งข้าวหลาม
อื
ลูกมังคลามบ่
ใครลูกก็บังคลามนี่มีป้าได้
ม
เป็นหลักเลยเนาะไปไผก็ต้องได้ตัว
บุญเลย <laughs> แม่
<laughs> โดย
นี้
แม่น ใครลูกมาเป็นรัก
โดย โดย แล้วหนุ่มทางลาวนี่บ่ได้เข้ามาโอ้มาลมเลยบ่
บ่
อืม เจ้าบ่ลมนำเพิ่นเองบ่หรือว่าเพิ่นบ่เข้ามาเลย
แบบเรานี่แหละบ่ลมกับเขา
บ่เอออืม
เราก็อยากลมนำอยู่หลายคนแต่ก็แบบว่า เราก็แบบว่าบ่กล้า บ่ บ่ เบิ่งตัวเองก็บ่เหมาะสมกับเขาหั้นนะ ก็เลยบ่กล้าลมกับเขา
อืมอื
ลีโอ
มๆๆ
ก็คือเหตุผลที่บ่กล้าลมกับหนุ่มในลาวเราคือย้านตัวเองบ่เหมาะสมกับเพิ่น
หลานชายเพิ่นทุกคนเลย
โดย
เพราะว่าเนาะอะทางชาวอ้อนี่ก็ก็มีประสบการณ์กับหนุ่มลาวมาแล้วแม่น
เออ อือๆๆ
ป๊าซุมเจ้าไม้บักแข็งแข็งหนึ่งขอแหน่
บ่ ที่มาเบิ่งเรือนสาวอ้อแล้วก็เปลี่ยนใจก็คือหนุ่มลาวเรานี่แม่นบ่อืมก็เลยครั้งนี้ก็เลยบ่กล้าคุยแล้วแม่นบ่
แม่น
อืมอือๆ
แต่ถ้าหากว่าเพิ่นรับอ่ะภายในเรือนทางเจ้าได้ได้ซะหนุ่มลาวเรานี่นะ
โดย
แบบมาเห็นตัวจริงแล้วเบิดหั้นนะแต่ว่าเพิ่นอยากคุยนำนี่นะ
ก็คุย
ก็คุยได้แม่นบ่
อืมอือๆ
อืมเอ้าถ้าหากหนุ่มลาวเราอยากมาโอ้มาลมเนาะก็ให้มาเบิ่งตัวจริงก่อนเนาะ
โดย
อ่ะมาเบิ่งเรือนชานบ้านช่องสาวอ้อก่อนหรือมาเบิ่งตัวอันสาวอ้อก่อนเนาะ
โดย
อ่ะสำหรับหนุ่มลาวเราหรือว่าหนุ่มไทยก็ได้เนาะอ่ะมาเบิ่งก่อนก็ได้ก่อนจะตัดสินใจโอ้ลมกันว่าซั่นซะเพื่อจะบ่มีปัญหาทีหลังเนาะ
โดย
โดย
อืม
หนุ่มไทยคนที่เราคิดว่าสิจริงจังนำเนาะมันก็แบบว่าบ่เป็นไปตามที่ว่าเราหวัง <laughs> อกหักมาตั้งแต่ทันได้เริ่มซะ
โดน
อกหักครั้งแรกว่ะ
อาอกหักครั้งแรกเนาะทุกคน
ก็สิคิดหนักแน่แม่นบ่คันสิว่า
คิดหนักหลายเติบอยู่
<laughs>
ถึงขั้นนอนบ่หลับพู้นบ่จัก
กิน
จนบ่ได้
โดย
บ่ได้
กินข้าวพู้นแหละ
อา
คิดนักบ่
เนาะทุกคน หน้าตาเพิ่นก็หล่ออยู่บ่เนาะ
บ่ได้ว่าเรื่องหล่อนะว่าเรื่องจิตใจผูกพันเนาะ
แม่น บ่ติหน้าตา
อืม
อืมโดยโดย
ติแต่จริงใจก็พอ
พอเพียงเป็นยาลอก
โดย
คนเราการสิฮักไผเนาะเอาเห็นใบหน้าซื่อๆนี่ใจเรามันสั่งแล้วเนาะอ่ะว่าคนนี้แหละแม่นสำหรับเราหรือว่าคนนี้แหละสำหรับเราจะคุยนำอื
ในปัจจุบันนี้ค่ะบ่มีแบบว่าหนุ่มทางต่างประเทศหรือว่าหนุ่มไทยเข้ามาเลยบ่
บ่มี
หยุดแล้วแม่นบ่อืมก็อาจสิเกิดญ้อนแบบว่าทางน้องนี่บ่ค่อยออกคลิปเนาะ
อาจสิแม่นนะ
แล้วก็เพิ่นก็คือสิเข้าใจว่าเจ้านี่มีแล้วหั้นนะ
โดย
ของคาใจกับคลิปมื้อนั้นเนาะ
แม่น
ที่เพิ่นเดาว่าอ่าจริงจังกับหนุ่มคนนั้นหั้นนะอ่าเพิ่นก็ยังบ่กล้าลมว่าซั่นซะแต่อาจบ่แน่เนาะเพราะว่าทางอ้อทางสะอ้อนี่ก็ออกมาชี้แจงแล้วก็คือบ่ได้คุยแล้วแม่นบ่ตัดขาดเป็นที่เรียบร้อยเนาะปัจจุบัน
อืม
โดย
นี้ก็ยังว่างแล้วก็ยังเปิดไฟเขียว
โดยเขาอัน
ให้หนุ่มๆ
<laughs>
น่ะ เขาอัน เขาคิดว่าบ่าว อั่น บ่าวตัวที่ว่า บ่าวสุรินทร์หั้นแหละมาเอาตอนน่ะเด้ สาวไลเลาพามา
โดย
เขาคิดว่าเราไปกับ
อ๋อ
เออ
เลาแล้วติเบาะ
อืมก็คือมีบ่าวสุรินทร์มาหาแล้วแม่นบ่
อืม
แม่น มีเทื่อหนึ่ง
อืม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 โดย
แล้วเพิ่นมาในนามใดเพิ่นมานะ
เพิ่นอยากมา คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นอยากมาเห็นตัวจริงแบบการเป็นอยู่แนวใด
อื
โดย
ม
เพิ่นก็ เพิ่นก็มามื้อนั้นเดะ
อืม อืมอืมคือมาในนามแบบว่าอ้ายฮักน้องฮักหรือว่าผู้บ่าวผู้สาว
น้องก็บ่รู้คือกัน
เพิ่นบ่ได้บอกบ่
เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นก็มาเลย
คือมาเบิ่งเรือนชานแล้วแล้วทางน้องอ้อได้คุยกับเพิ่นบ่
เออเออเออ
บ่ได้คุย
บ่ได้คุยเนาะก็คือเพิ่นมาเบิ่งตัวจริงก่อนแม่นบ่
อืม
โดย
โดยโดย
อืมดนแล้วบ่เพิ่นมานะ
ก็โดนเติบแล้ว
ดนเติบแล้วบ่
ตั้งแต่สิฮอดบุญที่สองพู้นล่ะ
อืมก็โดนเติบเนาะอ่าอาจสิเป็นไปได้ที่ว่าเฮ็ดให้หนุ่มๆเฮาเข้าใจผิดเนาะคิดว่าผู้บ่าวของน้องอ้อว่าซั่นซะเพราะว่าเมื่ออ่ามีสองสามมื้อคืนดังอะเนาะมี เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งคลิปของเจ้าและเพิ่นทักมาขอเฟซทางอ่าเอื้อยก็เลยบอกว่าทางอ้อน่ะปิดใจไปแล้วเนาะ
ชาวน้อยก็บอกจุ่มสี่จุ่มห้ากันเนาะทุกคน
<laughs> โดยก็คือบ่เห็นทั้งน้องนี่อ่ะออกซ่องออกคลิปเลย
ก็เลยมีฮู้บอก
ก็เลยอืมแน่ตอบเพิ่นว่าน้องอ้อน่ะปิดใจไปแล้วเด้อว่ะ
ก็ต้องไปชี้แจง เอฟ ซี จะใหม่สาวน้อย
วันนี้ก็ว่าสาวอ้อยังเปิดใจอยู่เด้อเนาะ
โดยอืมเพิ่นก็ยังเปิดไฟเขียวไว้คือเก่าทุกคนเลย
ปีใหม่นี่มีบ่แหล่งท่องเที่ยวจะไปแล้วบ่ยังบ่มีบ่
บ่รู้คือกัน เพราะว่าปีกาย
รู้คือกัน
อืม
นี้ก็บ่ได้ บ่ได้อยู่บ้านเดะ เพราะว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่หาดแห่หั้นเดะ
อื ม
อืม
โดย
ก็ว่าสิมาแล้วก็อยากมาแต่ก็บ่ได้มา บ่มีเงินมาก็เลยบ่ได้มา
โดยอ่ะปีนี้ได้อยู่เด้
ถ้าหากว่า
โดย
มีหนุ่มๆเนาะอ่ะอยากชวนไปเที่ยวปีใหม่บ่อนใดบ่อนหนึ่งว่าซั่นซะเพิ่นอยากพาไปนะสะอ้อจะว่าจั่งใด
บ่กล้าไป
บ่กล้าไปบ่
อืมอืมอืม
อ่ะอย่างเช่นลาฮอยพาหมู่ไปสักคนสองคนนี่กล้าบ่บัดนี้
คันมีหมู่ก็กล้าอยู่
บ่หมู่อย่างต่ำนี่จักคน
อืม
ประมาณสองสามคน
อืม
อืมโดยโดย
ถ้าว่าหากว่าไปคนเดียวนี่คือบ่กล้าแม่นบ่
เอาไปก็พออ่ามีอันหมู่คุยเนาะระหว่างทาง ว่าซั่นจ้ะทุกคนเลย
โดย <laughs> เป็นอะไรทีมงานมีหยังอยากสอบถามเพิ่มเติม
อืม
บ่สิรัตมีบ่
อ่ะจากถามตัวนี้เนาะก็คือที่สะอ้อเคยเว้าว่าอยากอ่าลงเฮ็ดงานอยู่ไทยแม่นบ่ ช่วงนั้นเนาะที่มาแรกๆ
โดย
เป็นจั่งใดยังอยากลงคือเก่าบ่หรือว่าเปลี่ยนใจบ่ลงแล้ว
ก็ยังอยากลงคือเก่าอยู่
ยังอยากลงคือเก่าอยู่แล้วปัจจุบันนี้อันมี แบบบัตรเนาะพาสปอร์ตเฮ็ดเฮ็ดหมดแล้วบ่ ยังบ่เฮ็ดคือเก่าบ่ อืม เป็นจั่งใด
โดยโดยอืม
ยังยังบ่มีเงินบ่ ยังบ่มีเงินเงินเฮ็ดบ่พาสปอร์ต
แม่น
อืม
อืม
ก็คือยังอยากลงไทยคือเก่าเนาะ แต่ว่ายังบ่มีอ่าเอกสารเดินทาง
บัดนี้อ่ะหนี้สินภายในเรือนได้สะลดผ่อนลงแล้วบ่
ยัง
ยังคือเก่าบ่
ยัง
อืม
ยังคือเก่า
อืม
โดย คือว่าได้เนาะทางน้องอ้อก็บ่ได้อ่าไปเฮ็ดเวียกทางไหนเนาะมีแต่พ่อเฮ็ดอยู่แล้วว่าทุกมื้อนี่
แม่น
อืมเงินเข้าทางเดียวเนาะ
โดย
หนี้สินบัดได้บัดนี้ทุกคนเลย แบ่งใส่ในครอบครัวเฮือนซ่านแน่เนาะใส่หนี้แน่
เพราะว่าเงินเดือนมันก็ ทางทางลาวมันก็ถูกแน่เนาะ
โดยโดย
เราก็แบ่งใช้ก็มันก็ได้อย่างละน้อย
เป็นตาดูตนเพิ่น
<laughs>
<laughs> ทุกคน ในแววตาเพิ่นนี่แบบว่าเบิ่งแล้วคือ
โดย
คือมีแนวคิดอยู่เนาะ
แบบ
คิดอยู่
โศกเศร้าเนาะจั่งใดบ่รู้เนาะแม่นบ่
แม่น
โดย เป็นแนว
เอาคิดหยัง
คือมีแนวคิด
ใดเนาะ
ล่ะบอกออกมาได้บ่คิดหยังในใจตอนนี้
อยู่ใน
ก็คิดเรื่องเงินแล้วก็คิดหลายอย่าง
แม่น
อืม
คิดเรื่องพ่อแม่นำ เพราะว่าอิโตนเพิ่น
โดย
อืม
คือทางสะอ้อนี่คิดอยากช่วยในเรื่องใดในครอบครัวของเพิ่นแบบช่วยได้หั้นนะ
อืม
เรานี่
โดย
แบบคิดแบบว่าอยากไปหาเงินให้เพิ่นใช้
อืมโดยโดย
แบบพอได้เงินถ้า ถ้าเก็บ ถ้าไปเฮ็ดเวียกได้เงินแล้วพอได้เก็บเงินได้ก็พอสิมาเฮ็ดแบบว่า เอาไฟเข้าเรือนแล้วก็เก็บเงินได้อีกก็สิเฮ็ดเรือน
อืมก็คือทุกมื้อนี้ไฟยังบ่ได้แม่นบ่
อืมโดยโดย
ยัง
อื
เพราะว่าอั่น
ม
เพราะว่ามี ก็มีเอื้อยคนหนึ่ง เอื้อยของน้องนี่แหละ
โดย
เลาไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยอยู่กับผัวลาว
โดย
เลาก็ได้เงินกับเลาหั้นแหละ
โดย
ที่ว่า ก็มาซื้อ อั่น ไฟแสงโซลาร์เซลล์อันหนึ่ง
อืม
ใช้แท้ๆ
อืม
อืมอืม
เลยบ่ล่ะ
แม่น
อืมใช้โซลาร์เซลล์ไปก่อน
อืม โดยโดย
พอได้เห็นหุ่งกินข้าว
โดยบัดซักไผก็ซักอยู่ในโซลาร์เซลล์หั้นบ่ซักแบต
โดย
บางทีก็บ่อยากสากก็ไปสากเรือนหมู่ใกล้ใกล้ก็ได้
อืม
อืมอืมอืม
เพราะว่าโทรศัพท์เรามันเต็มเร็วเดะ
อืม
โดย ยากเนาะคำมาเมิดหูเมิดตาทุกคนเลย ไปหาเงินก็อยากได้อ่าไฟฟ้าเข้าในเฮือนเนาะ อืมทุกคนเลยแล้วก็อยากอิหยังอยากใส่หนี้ใส่สินให้พ่อแม่นำบ่ อยากเฮ็ดเรือนพร้อมเพิ่นว่า อ่า เป็นผู้หญิงโตน้อยๆแต่ความฝันยิ่งใหญ่เนาะทุกคน <laughs> โดย
ทางน้องเพิ่นผัดจริงจังเนาะผัดถึกหลอกซ้ำอะนะ
โดย อืม
ก็เป็นตาดูตนเพิ่นอยู่ทุกคนเลย คือน้องเพิ่นนี่มีความมุ่งมั่นหรือว่าตั้งใจที่แบบว่าสิคบหาดูใจกับเพิ่นคนเดียว
โดย
ผ่านแบบว่ามามาถึกแบบนี้อะนะเนาะ
หักหลังกันซะเนาะ
โดย
เออ
ว่าซั่นซะ
คือคนบักหลายๆเข้ามาคุยนำเพิ่นนี่คิดเอาเนาะเพิ่นบ่เลือกหั้นนะเพิ่นเลือกคนเดียว
โดย
และเพิ่นก็สิปิดใจกับคนเดียวหั้นนะและบัดนี้หั้นอ่าเพิ่นมาแบบว่าบ่จริงจังกับเราเนาะมันก็ความรู้สึกหั้นนะ <laughs> ก็คือสิคิดหลายอยู่มันก็พัง
ที่ที่เทไปเพื่อจะได้กลับคืนมาก็บ่แม่นง่าย
โดย
แม่น
เนาะทุกคน
เลย
<laughs>
อะ
จนจะเป็นบ้าเลย
อา
จนจะเป็นบ้าทุกคน
เอาแล้ว
ตนน้องเพิ่นเนาะจะเป็นบ้า
ถือว่า โดย
แสดงว่าทางสะอ้อ
เติบหนึ่งอยู่เนาะ
ก็บ่เป็นหยังเรื่องมันผ่านไปแหละก็ให้มันผ่านไป
นี่มีความจริงใจสูงเนาะ
อืมแม่นปีใหม่สิเข้ามาแล้วเนาะ
โดยแม่นแม่นมี
โดย
ก็ให้เจออ่าคนดีๆ และก็คนใหม่ๆสิ่งใหม่ๆ
สิ่งใหม่ๆเนาะเข้ามาว่าซั่นซะ
<laughs> โดย
คนเก่าหรือสิ่งเก่ามันผ่านไปมันคือเก่าเนาะ
มีแต่เน้นว่าคนที่สิเข้ามาคุยนำน้องอ้อเนาะอยากให้เป็นคนที่แบบว่ารับเพิ่นได้อีหลีและก็พร้อมที่แบบว่าสิชัดเจนกับน้องเพิ่นจั่งเข้ามาคุยเนาะหลังจากนั้นก็ให้น้องเพิ่นเป็นคนเลือกว่าสิชัดเจนกับไผบัดนี้ค่ะ
โดย
อ่า <laughs> มันจั่งบ่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ อาจจะเป็นญ้อนแบบว่าน้องตัดสินใจไวเกินไปบ่ก็เลยแบบว่าเนาะไวบ่ตอนที่แบบว่าจะตัดสินใจคุยนะ
คุยกัน คุยกันได้เวลาดนปานใด
ก็โดนเติบแล้ว จนสิ จนสิเข้าเดือนแล้ว
จนสิเข้าเดือน
โอ้จนจะเข้า
<laughs>
เดือนปลายแล้ว
<laughs> เอ้า
ลมกับเพิ่น
เออ
ก็เลยตัดสินใจอ่ะคิดว่าจะปิดใจเพื่อเพิ่นเลยแม่นบ่
แล้ว
โดย
อืม
สุดท้ายเพิ่นก็มาเฮ็ดอันนี้ก็
ถูกบอกซ้ำเนาะ
<laughs> คืออ่าเฮ็ดหยังบ่ถูกเลยเนาะ
ก็เสียใจ
คนเลยอืม
อะเอาจั่งซี้นะก่อนปิดท้ายอยากให้ทางสาวอ้อนี่ชี้แจงให้หนุ่มๆเรารับรู้นำกันว่าซั่นซะก็คือปัจจุบันนี้อ่ะจั่งใดเรื่องหัวใจ
โดย โดย
โสดบ่
เรื่องหัวใจก็ยังบ่มีไผเข้ามาคือเก่าหั้นแหละ
ยังเปิดรับ
โดย
เละ
คือเก่า
ยังเปิดอยู่ โดย
แต่ว่าแข็งแรงแล้วก็พร้อมรับแล้วแม่นบ่ตอน
อืม
โดย
อ๋อ
โดย
<laughs> ยันว่าหัวใจยังอ่อนแอ
เพราะว่าอ่าเปิดให้คนใหม่เข้ามาบัดยังบ่ลืมคนเก่าแบบนี้นะ
แม่น
บ่แล้วต้องเปิดเอาใจอันเปิดเอาคนใหม่แล้วจังได้ลืมหั้นนะคันเรามีเปิดห้าก็คือเก่า
<laughs> เอ๊ะ อืม
<laughs> ยังได้คิดอยู่กับคนเก่า
คืออ่าร้อยส่วนร้อยก็คือลืมเรียบร้อยแม่นเนาะคนเก่า
ลืมแล้ว
โดย
ก็ให้ต้อนรับเอาคนใหม่ทุกคนเลยอ่ะ
อืม โดย
หวังว่าสิมีของขวัญปีใหม่เข้ามาเนาะ
<laughs>
แม่น
โดยอ่าตกท้ายนี่ก็มีแต่ว่าให้ทางน้องนี่เจอคนที่ดีๆเนาะอ่าคนพาหาพาสร้างหั้นแหละทุกคนได้พึ่งพาอาศัยได้เนาะจริงใจซื่อสัตย์ทั้งตอนหน้าได้รับดังว่าซั่นจ้ะทุกคนเลย
โดย
โดยอ่า
โอเคเนาะทีมงานก็มีแต่ว่าสิขอตัวกลับก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
อ่ะ โดยโดย
อ่าโดยกล่าวคำว่าสบายด
โดย
สบายด
สี บายด
สบาย
ี
ี